ดีค่ะ นาจากร้านนาราพระเครื่องหรือร้านนาราของสะสมนะคะ วันนี้นาจะมารีวิวไอ้ไข่นะคะ ชื่อรุ่นรวยหมื่นล้านค่ะ ออกปี หกสาม ก่อนที่จะมาดูชมรายละเอียดของไอ้ไข่รุ่นรวยหมื่นล้านนะคะ ขออนุญาตแนะนำร้านนาราก่อนนะคะ ร้านนาราไม่มีหน้าร้านขายออนไลน์อย่างเดียวนะคะ จดทะเบียนการค้ากระทรวงพาณิชย์นะคะ ปีนี้ให้เปิดร้านให้บูชาออนไลน์เนี่ยปีที่สี่แล้ว ปลายปีนี้ขึ้นปีที่ห้าแล้ว วิธีสั่งซื้อคือโอนเงินเข้ามาทางร้านจะส่งให้ ร้านนาราเปิดราคาพระแท้ทุกองค์นะคะ เยี่ยมชมราคาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท นาราหก ดอท คอม ค่ะ วันนี้นะคะเรามาชมรายละเอียดกัน วันพี่ไข่เนี่ยตอนนี้อย่างที่เราทราบขนไปแก้บนจุดประทัดกันมากมายเมื่อสมหวังนะคะ ขอได้นะคะไหว้รับนะคะพี่ไข่ วันนี้ที่นามาให้บูชาเนี่ยเป็นพุทธคุณก่อนการบูชาพี่ไข่เนี่ยพุทธคุณจะเรื่องค้าขายดีมีกำไรโชคลาภนะคะ ขอเงินขอทอง ขอหวยขอโชคอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็แคล้วคลาดแคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันชาตรีนะคะ พี่ไข่ที่ทางร้านวันนี้มาให้บูชาชื่อรุ่นรวยหมื่นล้านนะคะ ออกปีหกสิบสามแม่เจ้าชื่อรุ่นรวยหมื่นล้านก็จะได้รวยเหมือนเจ้าสัวนะคะ รวยหมื่นล้าน ทางร้านมีให้เนี่ยวันนี้ไม่ให้บูชานะคะ เป็นพิมพ์ใบปกมะขามนะคะ จะมีให้บูชาอยู่สองเนื้อ อ่าเนื้อนะคะ เนื้อที่นาถืออยู่ ชื่อเนื้อนะคะ ทองแดงรมดำ ก็จะสวยดูเข้มขลังนะคะที่ด้านหน้าแล้วก็นี่จะเป็นด้านหลังนะคะ จะเป็นยันหลังยัน ด้านล่างจะเขียนว่า ไข่ให้รวยนะคะ แล้วก็จะมีต่อโค้ดตรงนี้นะคะ ด้านซ้ายต่อโค้ด ด้านขวามีหมายเลขกำกับ ทุกองค์จะมีต่อโค้ด และหมายเลขกำกับทุกองค์จากวัดนะคะ จากวัดของแท้จากวัดนะคะ อันนี้ที่นาถือเนื้อถัดมานะคะ จะเป็นเนื้อทองทิพย์ สีจะสวยเหมือนทองเลยค่ะ เหลืองอร่ามนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังยันนะคะ แล้วก็ขายให้รวย ด้านด้านล่างจากตอกคำว่าขายให้รวยนะคะ ตรงนี้จะเป็นตอกโค้ด แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหมายเลขกำกับนะคะ มีทุกองค์ค่ะ แล้วก็ให้บูชาเนี่ยพร้อมกล่องเดิมๆจากวัดเลยนะคะปลูกเสกนะคะ ที่วัดหลวงวัดพระมหาธาตุจังหวัดนครศรีธรรมราช แล้วก็จะบอกว่าความขนาดก่อนนะคะ ขนาดเนี่ยความกว้างนะคะของเหรียญปกใบมะขามพี่ไข่เนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งเซนแล้วก็ความสูงนะคะอยู่ที่สองเซนค่ะ ทางร้านมีให้บูชาทั้งแบบองค์เปล่าแบบนี้นะคะ พร้อมกล่องเดิมๆจากวัดนะคะ และมันจะมีรูปแบบแบบนี้ทางร้านมีให้เป็นจี้ค่ะ พร้อมห้อยคอน่ารักน่ารักนะคะ เป็นจี้เลยน่ารักมากนะคะ อินเทรนด์กำลังนิยมนะคะ แล้วก็จะเป็นลายขอบจะเป็นลายไข่ปลา ก็คือเป็นกรอบลายไข่ปลาวัสดุของกรอบจะเป็นเนื้อโลหะนะคะชุบแบล็กโรเดียมชุบแบล็กโรเดียมคืออะไรคือชุบสีดำนะคะอมเทามันก็จะเป็นดำเงาเงาวิ้งวิ้งสวยไม่ใช่ดำด้านนะคะเป็นดำเงา ก็จะสวยงามเวลาใส่ก็จะมีวิ้งวิ้ง เหลือบนิดๆนะคะสวยงามแล้วก็เลี่ยมเนี่ยเลี่ยมพลาสติกใสกันน้ำแล้วโดนน้ำน้ำก็ไม่เข้าองค์พี่ไข่ค่ะปลอดภัยนะคะแต่ปกติพี่ไข่ก็กลัวน้ำนะคะไม่ควรจะโดนน้ำอยู่แล้วนะคะมีอันนี้จะเป็นเนื้อทองทิพย์นะคะเลี่ยมแล้วก็ทางร้านเนี่ยจะแถมให้นะคะไม่รู้จะไปใส่อะไรกับก็ไม่รู้ว่าลูกค้าจะไปหาสร้อยลำบากก็กลัวจะลำบากมาก ทางร้านก็มีสร้อยคอให้เป็นเรียกว่าเชือกไหมนะคะเชือกไหมญี่ปุ่นเป็นเชือกถักนะคะใส่ก็ไม่บาดคอนิ่มใส่สบายทีเดียวนะคะแล้วก็จะเวลาสวมใส่ ความยาวของสร้อยคอนะคะอยู่ที่สิบแปดนิ้วมาตรฐานค่ะ น่ารักน่ารักนะคะ นี่เป็นสร้อยคอห้อยได้เลยไม่ต้องไปหานะคะแถมให้ฟรีถ้าบูชาหนึ่งองค์นะคะที่เลี่ยมแล้วนะคะไม่เลี่ยมไม่ได้แถมนะคะถ้าเลี่ยมแล้วแถมให้ค่ะ แล้วก็ นี่ด้านหลังที่มาเลี่ยมกันน้ำแล้วนะคะอันนี้เนื้อทองทิพย์เรามีเลี่ยมแล้วก็นี่จะเป็นพิงโกนะคะสีชุบชุบสีพิงโก ก็คือทองชมพูนั่นเองนะคะ ด้านหน้าด้านหลังอันนี้จะเป็นชุบสีทองหรือชุบกระไหลทองนะคะ แล้วก็อันนี้ด้านหน้าชุบสีทองนะคะ ด้านหลังนะคะแล้วก็ทางร้านเนี่ยจะมีคาถาบูชาไปให้นะคะ แล้วก็วิธีบูชานะคะให้ทุกทุกองค์ ร้านนารานะคะเปิดราคาพระแท้ทุกองค์พร้อมบัตรรับประกันพระแท้หน้าตาบัตรรับประกันพระแท้เป็นแบบนี้นะคะเราให้บูชาแต่พระแท้จากวัดเพราะวัดแท้จากวัดคือปลุกเสกแล้วนะคะถ้าไม่แท้คืนเงินเต็มจำนวนเรามีบัตรรับประกันพระแท้ให้วันนี้นาไปก่อนนะคะเดี๋ยวพบกันรีวิวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ